สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีตุล ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายนโดยประมาณ คลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้ายสองดวงค่ะ ระยะเวลาในการให้ผลก็อย่างที่คุณเห็นอยู่ในภาพนี้เลย ดาวศุกร์นะคะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ สอง ถึง ยี่สิบหก เมษายน ถ้าการตีความออกมาในทิศทางที่ดี นั่นหมายถึงเป็นช่วงที่คุณจะต้องรีบตักตวงค่ะ แล้วก็ดาวอาทิตย์นะคะจะมีผลตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ไปจนถึง สิบสี่ พฤษภาคม ซึ่งดาวได้มาตรฐานหรือว่ามีคุณภาพที่เป็นมหาอุดด้วยกันทั้งคู่ค่ะ นั่นหมายความว่าดาวมีความแข็งแกร่งนะคะ การส่งผลไม่ว่าจะเป็นด้านที่ดีหรือเสีย ค่อนข้างที่จะเห็นภาพชัดเจน หลังจากนั้นนะคะเราก็มาดูต่อว่าภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับดาวสองดวงนี้ส่งผลไปในทิศทางไหน เกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ดาวศุกร์นะคะเป็นดาวประจำราศีของคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับภพอริ อยู่ในช่วงของการแก้ปัญหาค่ะ ความท้าทายบททดสอบต่างๆรอบตัวคุณ และดาวอาทิตย์นะคะเข้าไปอยู่ในภพปัตตนิ มีคนรอบข้างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย สำหรับเรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อนก็มีส่วนสำคัญค่ะ และสุดท้ายนะคะ ดาวที่เข้ามากลุ่มร่วมกันนั้น เป็นดาวคู่มิตรหรือว่าคู่ศัตรู ทุกอย่างนะคะมีผลหมดกับการตีความ เพราะว่าชีวิตของคนเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดาวดวงใดเพียงดวงเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการขยับบ้างไม่ขยับบ้างก็ตามนะคะ แต่ว่าเขาส่งกำลังถึงกันหมด เรามาดูภาพรวมของภพอริกันก่อนค่ะ แน่นอนนะคะว่าภพเรือนนี้ยังไงต้องมีความท้าทายหลายๆรูปแบบค่ะ เข้ามาทุกทิศทุกทางนะคะ ให้คุณจะต้องฝ่าฟันไป มันเป็นไปได้ทั้งในด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับ ดูจากดาวที่ห้อมล้อมคุณอยู่ตอนนี้นะคะ มีทั้งที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่ะ การเจ็บป่วยไม่สบาย เป็นไปได้กับทั้งตัวคุณหรือว่าบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยง คนที่อยู่ในความดูแลนะคะ ศัตรูหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีในการทำงานคู่แข่งก็ยังคงมีอยู่ แต่คุณเองนะคะก็จะมีลาภผลจากการแก้ปัญหา ใครที่อยู่ในสายงานนะคะที่ต้องแก้ปัญหาวางระบบวางแผนเป็นที่ปรึกษา อาชีพที่คนอื่นนะคะหรือว่าคนส่วนใหญ่จะต้องเข้ามาพึ่งพามันสมอง หรือว่าฝีมือของคุณนั่นแหละค่ะ ซึ่งมีอยู่ในสายงานหลายสายงานอาชีพนะคะ จะมีลาภผลอยู่ในจังหวะนี้ จะมีคนเข้ามาติดต่อพูดคุยเรื่องงานด้วยไม่ขาด และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่คุณยังคงต้องระวัง การอาสาหรือว่าการถูกร้องขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น ก็ต้องให้อยู่บนพื้นฐานของความพอดีไว้นะคะ มิเช่นนั้น ปัญหาของคนอื่นก็อาจจะกลายมาเป็นปัญหาของคุณได้ด้วยเช่นกัน ยังคงมีดาวกุมร่วมกันถึงห้าดวง บ่งบอกว่าสิ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณตอนนี้นะคะ มันไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ มันมีความต่อเนื่องมาจากเดือนมีนาคมหรือว่าปัจจุบันที่คุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ แล้วก็มีบางส่วนนะคะที่ยังคงถูกกระตุ้นให้ส่งผลต่อเนื่องเพิ่มเติมมาถึงช่วงในเดือนของเมษายน และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือสถานะของดาวเจ้าของภพเรือนค่ะ ดาวพฤหัส ยังคงให้อานิสงส์ที่ดีนะคะ อยู่ในภพปัตตานี ซึ่งเราจะยังคงใช้เป็นตัวกำหนดทิศทางในการตีความของคลิปนี้อยู่ คุณยังคงได้รับผลนะคะในเรื่องของการติดต่อประสานงาน การพบปะผู้คน สังคม connection นะคะ คนที่คุณรู้จัก ยังคงมีที่คุณสามารถพึ่งพาช่วยเหลือกันได้ หรือว่าได้รับรู้ปัญหานะคะ เพื่อสะสางก่อนที่จะบานปลาย ต่อให้คุณนะคะจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นอยู่บ้าง แต่เดี๋ยวมันก็จะมีช่องทางไปต่อได้เอง สิ่งที่คุณควรที่จะต้องระวังให้มากเป็นพิเศษนะคะ เราจะเน้นเรื่องนี้หลายๆคลิปค่ะ ก็คือเรื่องของผลประโยชน์ โดยเฉพาะนะคะ เป็นสิ่งที่คุณทำร่วมกับผู้อื่น ทำให้มันชัดเจนค่ะ ทำให้เป็นลายลักษณ์อักษร อย่าเป็นแค่เพียงแต่การรับปากกันนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายเข้าภพมรณะ มันย่อมที่จะต้องมีความสะดุดติดขัดไม่ราบรื่นพอสมควร เรื่องของผลประโยชน์เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าคุณทำอะไรไว้ก่อนหน้านี้ แต่ว่าทำแบบไม่รอบคอบ มันสามารถกลับมาเป็นปัญหาให้คุณได้ในภายภาคหน้า ช่วงนี้นะคะ พยายามค่ะ สะสางสิ่งต่างๆนะคะ ที่คุณคิดว่ามันมีความเสี่ยงให้ได้มากที่สุด เพราะว่าจะมีอยู่นะคะ สามลัคนาราศี รวมถึงลัคนาตุลด้วย ที่การให้ผลของดาวพฤหัสจะเปลี่ยนไป และสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ก็คือทักษาจรนะคะ สำหรับดวงเมือง ก็จะหลุดออกจากความเป็นกาลกินีค่ะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะคะ ตรงนี้เราต้องขอพูดถึงให้พวกคุณฟังด้วยค่ะ เพราะว่าความเป็นไปของบ้านเมืองย่อมที่จะต้องมีผลกับทุกลัคนาราศีด้วยเช่นกัน ซึ่งก็เริ่มมีภาพการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ทยอยออกมาให้เห็นกันได้บ้างแล้ว ของแบบนี้นะคะ มันมีช่วงขาขึ้นขาลงค่ะ ไม่มีอะไรที่ดีถาวรหรือว่าเสียถาวร จบจากเรื่องหนึ่งไปเดี๋ยวเรื่องใหม่ก็จะมีเข้ามา แต่ว่าสำหรับสิ่งที่มีโอกาสนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ก็คือหมดเวลาของคนหรือว่าสิ่งที่อยู่ผิดที่ผิดทาง อะไรที่ไม่คู่ควรความไม่เหมาะสมต่างๆนะคะ หรือจากที่สำคัญตัวผิดก็จะหมดความสำคัญ จะมีเหตุให้อันตรธานหายไปเอง หุ้นจากที่ตกตกก็อาจจะกลับฟื้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งก็ได้ อันนี้นะคะคือภาพรวมแบบกว้างๆของบ้านเมืองค่ะ ในช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ตลอดไป และเราก็ต้องไม่ลืมค่ะ ว่าโลกแห่งความเป็นจริง ชีวิตของคนเรามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับดาวดวงใดเพียงดวงเดียวนะคะ อุปสรรคหรือว่าบททดสอบต่างๆจากอิทธิพลของดาวดวงอื่น ก็ย่อมที่จะต้องเข้ามามีอิทธิพลเกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกัน ที่เห็นอยู่นี้ของคุณก็ไม่ธรรมดาค่ะ มีทั้งดาวเสาร์ พระราหู และก็มฤตยูนะคะ พฤษภาคมนี้ก็จะเพิ่มดาวพฤหัสเข้าไปอยู่ในภพเรือนที่เสียอีกหนึ่งดวง มองในด้านที่ดีนะคะ ถือว่าถึงแม้ว่าทิศทางมันจะออกไปในทางลบ แต่ว่ารู้ไว้ดีกว่าไม่รู้ค่ะ จะได้วางแผนตั้งรับกันได้ทัน แค่ว่านะคะ มันจะไปหนักไปเบาในเรื่องอะไร แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันอีกต่างหาก ในที่นี้นะคะ ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธ ส่งเสริมการมาของดาวศุกร์ค่ะ พระราหูตอนนี้ก็มีความแข็งแกร่งมากนะคะ กุมร่วมกับพระเกศ ช่วงนี้น่าจะต้องมีเรื่องให้ได้จัดการเกี่ยวกับบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงกันพอสมควร โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เพราะมีโอกาสที่จะเจ็บป่วยกัน ดาวศุกร์นอกจากจะเป็นดาวประจำราศีของคุณแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะค่ะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดก ความพลัดพราก ความห่างเหิน โรคภัยไข้เจ็บ เรื่องของธาตุนะคะ ถือว่าอยู่ถูกธาตุค่ะ ดาวธาตุน้ำอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมกัน คุณจะมีกำลังการขับเคลื่อนตัวเองได้ดีพอสมควร แค่ว่านะคะมาเป็นมหาอุดอยู่ในภพเรือนที่เสีย มันก็ย่อมที่จะต้องมีทั้งด้านที่ดีและสิ่งที่คุณจะต้องตั้งรับไม่ควรประมาท อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะ ระวังปัญหาของคนค่ะ อาจจะกลายมาเป็นปัญหาของคุณด้วย ใจดีได้นะคะ ไม่ผิดค่ะ แต่ว่าก็ต้องรอบคอบ โดยเฉพาะนะคะ ถ้าเป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงหรือว่าเรื่องของผลประโยชน์ และเมื่อดาวศุกร์นะคะ ย้ายออกจากการกุมร่วมกันกับดาวเสาร์ ธุระหรือว่าปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องในบ้าน ช่วงก่อนหน้านี้หลายๆอย่างนะคะ คุณหน้าที่จะได้รับรู้ได้เห็นพอสมควรแล้ว แต่ว่าอาจจะยังไม่สามารถจัดการอะไรได้มากนักค่ะ ทำได้แต่ว่าอาจจะทำได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร ลักษณะนะคะ มันจะเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างสักเท่าไหร่ค่ะ คุณบอกซ้ายเขาก็อาจจะไปขวากัน และเดือนเมษายนนี้นะคะ หลายๆอย่างที่คุณต้องการที่จะสะสางหรือว่าพูดคุย มันมีโอกาสที่จะได้ทำมากขึ้นค่ะ อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่ว่าคลี่คลายหรือว่าลงตัวไปซะหมดสักทีเดียวนะคะ จากภาพที่คุณเห็นนะคะ นอกจากจะเป็นภพเรือนที่เสียแล้ว มีดาวห้อมล้อมกันอยู่ สามถึงสี่ ดวงขนาดนี้ มันย่อมมีทั้งสิ่งที่คุณควบคุมได้แล้วก็ควบคุมไม่ได้ค่ะ แต่อย่างน้อยนะคะ มันจะมีความคืบหน้าเข้ามาได้บ้าง เมื่อดาวประจำตัวแข็งแกร่งนะคะ สิ่งที่คุณกำลังรับมือหรือว่าเริ่มอะไรไปก่อนหน้านี้ มันยังคงสามารถทำต่อเนื่องไปได้ค่ะ ไม่ต้องกังวล โดยเฉพาะนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ตัวคุณเอง มันจะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ว่าถ้าเมื่อใดนะคะ ที่คุณจะต้องพึ่งพาหรือว่าทำร่วมกับผู้อื่น ก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากค่ะ เขาอาจจะช่วยคุณได้เพียงบางส่วน หรือว่าเท่าที่เขาจะช่วยได้ เพราะว่าดาวที่เกี่ยวกับคนรอบข้างของคุณตอนนี้นะคะ แต่ละคนก็ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาของตัวเองอยู่เหมือนกัน ถ้าจะมีอะไรที่มันจะสะดุดติดขัดก็จะมาจากคนรอบข้างของคุณนี่แหละค่ะ ถ้าคุณทำอะไรร่วมกับใครนะคะ ควรที่จะต้องเป็นฝ่ายออกหน้าค่ะ เป็นคนคิด เป็นคนวางแผน เป็นผู้นำนะคะ มันจะมีโอกาสที่จะสำเร็จลุล่วงได้มากกว่า แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่ด้วยว่าจะได้รับความร่วมมือมากน้อยแค่ไหน ลาภผลที่คุณจะได้นะคะ มันจะมาจากตัวตนของคุณเป็นหลัก อีกทั้งนะคะ คนที่คุณคุ้นเคย หรือว่าสังคม connection ที่ห่างหายไปนาน ก็มีโอกาสได้กลับมาพูดคุยหรือว่าไปมาหาสู่กัน มีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายงานยากๆ แต่ก็มีความสำคัญให้ทำเช่นกัน บางคนนะคะ เป็นเรื่องของการทำเอกสารข้อตกลง การเซ็นสัญญา เป็นสัญญาจ้างงานก็ได้ค่ะ นอกจากเรื่องของการแก้ปัญหาแล้วนะคะ มันมีโอกาสที่คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณยังไม่ถนัดกันด้วย คุณเรียนรู้ทักษะอะไรใหม่ๆบางอย่างเพิ่มเติมกันอยู่ก็ได้ค่ะ หรือว่าบางคนนะคะ คุณเพิ่งมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายงานมา อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ปรับตัวด้วยก็ได้เหมือนกัน ความหมายที่อยากจะสื่อตรงนี้นะคะ คือภพเรือนนี้มันไม่มีอะไรง่ายหรอกค่ะ แค่ว่าความยากมันจะเข้ามาในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน เราอาจจะยกตัวอย่างให้คุณเห็นภาพได้แค่เพียงบางส่วนนะคะ แต่ว่าหลักการนี้คุณสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับเรื่องของตัวเองได้ ดีตรงที่นะคะ ดาวประจำตัวของคุณมีความแข็งแกร่งได้ถูกจังหวะเวลาพอดีค่ะ ตรงนี้นะคะ มันจึงช่วยทัดทานหรือว่ารับมือกับอุปสรรครอบตัวคุณได้พอสมควร ไม่ต้องกังวลนะคะ ความเป็นมหาอุดมันคือความยิ่งใหญ่ค่ะ มีกำลัง แค่ว่านะคะ คุณก็ควรที่จะต้องรีบสะสางสิ่งที่ค้างค้างให้ได้มากที่สุด ช่วงที่ดาวยังคงแข็งแกร่งนี้ด้วย และพอนะคะ เอาความหมายของดาวทั้งห้าดวงมาตีความร่วมกัน เป็นช่วงที่คุณยังคงต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะค่ะ แน่นอนนะคะว่ามันอาจจะต้องทำให้รู้สึกขุ่นมัวได้บ้าง ช่วงนี้คุณต้องใจเย็นๆค่ะ แล้วก็มีความยืดหยุ่นกับคนรอบข้างตามสมควร และในอีกความหมายหนึ่ง ภาระนะคะที่เกี่ยวกับบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยง ก็ยังคงมีความต่อเนื่องมาถึงเดือนเมษา ถ้าเจ็บป่วยไม่สบายก็ขอให้หายกันไวๆนะคะ ว่าที่คุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์ ช่วงนี้คุณก็ยังคงต้องดูแลตัวเองให้ดีค่ะ จะเดินเหินลุกนั่งไปไหนอย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัย ใครนะคะที่มีลูกน้องช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งให้รับผิดชอบงานสำคัญสำคัญ ถ้าคุณจะให้ทำคุณก็ต้องประกบดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่เขาจะทำผิดพลาดเสียหายได้อยู่ เรื่องของการเสี่ยงโชค การลงทุนก็เช่นกันค่ะ ทิศทางมันจะยังไม่ค่อยสู้จะดีนัก ถ้าเป็นไปได้ก็ทำเท่าที่มีอยู่ในมือไปก่อน สำหรับการลงทุนอะไรใหม่ๆในเดือนเมษายนนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ เหตุผลที่เราเป็นห่วงก็เพราะว่าดาวพฤหัสกำลังจะย้าย การริเริ่มหรือว่าการลงทุน ถ้ามันถูกโฉลกกับภพมรณะตรงนี้มันส่งเสริมด้วยได้เช่นกัน แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ตอนนี้คุณอาจจะแค่ตระเตรียมข้อมูลสิ่งที่คุณอยากทำไว้ก่อน ยังไม่จำเป็นต้องรีบค่ะ เราให้ดาวพฤหัสย้ายก่อนนะคะ ถึงตอนนั้นคุณจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้น เราดูการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองด้วยก็ได้ คุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแผนอะไรบางอย่างหลังจากนั้น จะเดินทางไปไหนก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัยกันค่ะ ยังมีโอกาสที่จะเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้อยู่ การเดินทางก็อาจจะมีความสะดุดติดขัดอยู่ได้บ้างนะคะ คุณอาจจะต้องเผื่อเวลาไว้ด้วย กับผู้หลักผู้ใหญ่เองไม่ว่าจะที่บ้านหรือว่าที่ทำงาน ช่วงนี้ก็อาจจะยังมีเรื่องให้ได้เหนื่อยอกเหนื่อยใจกันบ้างค่ะ คุณก็ต้องมีเทคนิคแล้วก็วิธีการพูดคุยนะคะ เพราะว่าเรื่องของการสื่อสารเอง ยิ่งถ้าใครทำงานที่ต้องใช้คำพูด ช่วงนี้ต้องเรียบเรียงให้ดีค่ะ เนื้อหาก็ต้องถูกต้องนะคะ อย่ารีบเร่ง เพราะว่าเกณฑ์ที่จะมีเรื่องเสื่อมเสียหรือว่าเข้าใจผิดก็ยังเกิดขึ้นได้ เป็นไปได้ทั้งที่ตั้งใจแล้วก็ไม่ตั้งใจ ช่วงที่ดาวยังคงวนเวียนอยู่ในภพเรือนที่เสียนะคะ อย่าประมาทเลยค่ะ ไม่ว่าจะกับเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็ตาม เพราะว่าสิ่งที่มันไม่คาดคิดส่วนใหญ่มันมักจะเข้ามาในช่วงนี้กัน อีกทั้งนะคะ มีโอกาสที่คุณจะถูกพูดถึงหรือว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์ ตรงนี้อาจจะต้องแยกพิจารณาค่ะ ถ้าเป็นการติเพื่อก่อฟังไว้ก็ไม่เสียหายนะคะ โดยเฉพาะกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคน คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้รับความยุติธรรม หรือว่ากำลังถูกจับผิดเพ่งเล็ง อันนี้ต้องขอพูดแบบกลางๆค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราอยากให้สำรวจตัวเราเองกันก่อนค่ะ มีอะไรที่ตกหล่นหรือว่าบกพร่องหรือเปล่า ถ้ามีก็ควรปรับปรุงแก้ไขเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีคุณทำทุกอย่างด้วยความถูกต้อง หรือว่าอยู่ในมาตรฐานที่ควรจะเป็น คุณไม่ต้องกังวลนะคะ บางทีมันเป็นแค่เรื่องของอารมณ์ความรู้สึกชั่วคราว ผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไปค่ะ เพราะเวลาที่ดาวอยู่ในภพเรือนที่เสีย อะไรที่คุณเคยทนได้ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดแล้วก็ไม่อยากทน พอดีตอนนี้ดาวที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่อ่อนกำลังนะคะ ซึ่งมันสามารถตีความได้หลายความหมาย บางคนอาจจะแค่ขัดแย้งไม่ค่อยลงรอยกัน บางคนนะคะผู้ใหญ่สร้างความเดือดร้อนให้กับลูกกับหลาน บางคนมีคดีความฟ้องร้องไม่ได้รับความยุติธรรม หรือไม่ผู้ใหญ่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยไม่สบาย อีกทั้งนะคะ บางทีช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าจะพึ่งพาใครได้ยาก มันเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาปะปนกันไปหมดค่ะ อันไหนเรื่องจริง อันไหนเรื่องของอารมณ์นะคะ คุณต้องแยกแยะให้ดี หรือว่าถ้ามีใครนะคะ คุณมีแผนที่จะเดินทางไกลช่วงนี้ อาจจะมีความสะดุดติดขัดเกิดขึ้นได้อยู่ เรื่องของวีซ่านะคะ เอกสารอาจจะต้องแก้ไขหรือว่าเพิ่มเติมมีความล่าช้าเกิดขึ้น คุณควรที่จะต้องเผื่อเวลาไว้ ตรงนี้นะคะ มองไปได้ถึงเรื่องของอุปสรรคคู่แข่งอริศัตรูผู้ที่ไม่หวังดี การมีคู่กรณีค่ะ ที่อาจจะเข้ามาสร้างความยุ่งยากลำบากใจในชีวิตของคุณรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งได้ ส่วนเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ คุณอาจจะมีความคิดที่อยากจะทำให้มันงอกเงยจากเดิม หรือไม่ก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาระหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังเกี่ยวข้องอยู่ นึกถึงสิ่งที่เราเตือนไปตอนต้นนะคะ ว่าอย่าพาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในเรื่องที่ไม่จำเป็น ถ้าใครนะคะมีความคิดที่จะออกจากงานโดยที่คุณยังหางานใหม่มาทำแทนไม่ได้ ตรงนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงมากๆเช่นกัน การเงินนะคะยังคงหมุนผ่านมือเข้าออกตลอดไม่ขาดค่ะ ที่จริงแล้วนะคะ ตอนนี้คุณทำอะไรตุนไว้ได้ ควรรีบทำตุนไว้ก่อนด้วยซ้ำ เพราะว่าถัดจากภพเดือนนี้ไปแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายมีรอคุณอยู่แน่นอน หรือว่าความยุ่งยากที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินทองทองนะคะ มีรอคุณอยู่ในเบื้องหน้าเช่นกัน เช่นว่าถ้าคุณมีลูกหนี้ติดตามถามไถ่ไว้หน่อยนะคะ จะได้มากน้อยแค่ไหนก็เอาไว้ก่อนค่ะ ในเดือนนี้นะคะ การทำมาหาได้เราจัดให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีปานกลาง มีเข้ามีออกนะคะ ถึงยังไงก็หาได้มีให้ใช้จ่ายกัน เรื่องของการเงินกับคู่ครองนะคะ มันจะไปในทิศทางเดียวกัน บางทีเราอาจจะไม่ค่อยได้ตีความในเรื่องของความรักมากนัก เพราะว่าถ้าจะให้พูดตรงๆนะคะ สถานการณ์มันไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรค่ะ คือว่าถ้าทิศทางมันไม่ส่งเสริมคุณ คำพยากรณ์ของเรามันก็จะออกมาในทางลบนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ค่อยอยากจะไปเน้นให้คุณเสียกำลังใจ คุณสังเกตด้วยตัวเองแบบง่ายๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เราบอกเทคนิคไว้ เมื่อใดนะคะที่เรื่องของการเงินคุณดี ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะดีตาม เพราะเขาคือดาวดวงเดียวกัน นั่นก็คือดาวอังคาร สำหรับคนโสดนะคะ ถ้าคุณคบหาดูใจกับใคร ช่วงนี้ถ้ามีความระหองระแหงไม่ค่อยลงรอยกัน ทั้งคนโสดหรือว่าคู่ครองนะคะ ถ้าคุณมีคู่ครองฟังไว้ได้เหมือนกันค่ะ หลังจากที่ดาวพฤหัสย้าย และดาวอื่นๆนะคะ ทยอยย้ายเข้าภพมรณะ บททดสอบในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มันจะอยู่ที่ช่วงเวลานั้นค่ะ คร่าวๆนะคะ ประมาณกลางเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป อะไรที่มันคลุมเครือนะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณมีปัญหาระหองระแหงกัน คุณจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นในช่วงเวลานั้น เพราะว่าคู่ที่ศีลไม่เสมอกันจะผ่านภพมรณะไปได้ยาก จะด้วยเหตุผลใดก็ตามค่ะ และสำหรับนะคะดาวอาทิตย์ที่จะย้ายเข้ามาเป็นมหาอุดอยู่ในภพปัตตนิ กลุ่มร่วมกับดาวพฤหัส ถือว่าเป็นคู่มิตรใหญ่ที่สุดเลยก็ว่าได้ค่ะ และในเรื่องของธาตุพลังงานในการขับเคลื่อน ดาวอาทิตย์คือไฟนะคะ มาอยู่ในภพธาตุไฟก็ร้อนแน่นอนค่ะ ก็เหมาะแล้วนะคะกับเทศกาลสงกรานต์ ถ้าเป็นคนก็ถือว่าใจร้อนเช่นกัน ดาวจะให้ผลตั้งแต่ สิบสาม เมษายนมีผลไปถึงกลางเดือนหน้า เป็นดาวตัวแทนจากภพลาภะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำให้งอกเงยจากเดิม การต่อยอดสิ่งที่คุณทำอยู่ ความสุข ความสมหวัง และก็เพื่อนค่ะ ซึ่งความหมายแรกนะคะ ที่ดาวอาทิตย์เข้าไปอยู่ในภพปัตตนิ มีโอกาสนะคะที่คุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์บางอย่างกับใครบางคน ความหมายที่สองที่ดาวกุมร่วมกับดาวพฤหัส ลาภผลที่คุณจะได้นะคะ มันต้องมาจากการแก้ปัญหาให้กับผู้อื่น หรือว่าต้องมีปัญหาก่อนค่ะ แล้วถึงจะได้ลาภผล และความหมายที่สามที่ดาวอาทิตย์นะคะ เข้าไปอยู่ในบ้านของดาวอังคารคู่ศัตรู เรามองว่าตรงนี้มันคือลาภผลค่ะ แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่า คุณจะต้องทำในสิ่งที่มันมากกว่ามาตรฐานปกติ หรือว่ามากกว่าสิ่งที่คุณคุ้นชินปัจจุบัน การได้มาตรงนี้นะคะ คือต้องทำในสิ่งที่เกินขีดจำกัดของตัวเองค่ะ ถ้าเป็นงานก็จะต้องได้งานยากพอสมควร ถ้าเป็นลูกหนี้ก็อาจจะต้องไปถึงขั้นเป็นคดีความฟ้องร้องถึงจะได้เงินคืนกัน นี่คือความหมายเด่นๆนะคะ เป็นจุดที่เราจะใช้พิจารณาดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนี้ ในด้านที่ดีนะคะ เรามองว่าดาวพฤหัสน่าจะทิ้งทวนค่ะ ให้คุณได้เห็นปัญหาหลายๆอย่างนะคะ ตรงนี้เพื่อเป็นการระงับยับยั้งไม่ให้มันบานปลาย จะได้รีบแก้ไขรีบคลี่คลายกัน อะไรที่เข้าใจผิดก็จะได้เข้าใจได้ถูกต้องมากขึ้น ซึ่งตอนนี้นะคะ ดาวเจ้าเรือนดาวอังคาร ยังคงได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์คู่ศัตรูอยู่เลยค่ะ หลายๆอย่างนะคะ มันจึงทำได้แบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ว่าอะไรที่คุณขุ่นมัวอยู่ตอนนี้ต้องใจเย็นๆนะคะ มันจะอยู่ในสภาวะนี้ไปอีกสักพักหนึ่ง ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ถ้าคุณฝึกฝนเรียนรู้อะไรอยู่ ก็เป็นช่วงที่คุณยังคงต้องใช้ความพยายามทุ่มเทให้มากกับสิ่งนั้น ถ้าได้รับรู้ปัญหาก็จะอยู่ในช่วงของการสะสางคลี่คลาย ดาวอาทิตย์นะคะ เพิ่งย้ายเข้ามาเป็นดวงแรก นี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นค่ะ ดาวยังคงอยู่ในภพอริกันหลายดวงนะคะ คุณจะมีสิ่งที่ต้องทำไม่กี่อย่างหรอกค่ะในช่วงเวลานี้ หนึ่งก็คือการแก้ปัญหา สองก็คือต้องอดทนกับบางสิ่งบางอย่าง แค่ว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหน แต่สำหรับภพเรือนนี้เรามองว่าเป็นเรื่องของผู้คนซะมากกว่าค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้ทำงานยาก ติดต่อกับใครก็อาจจะดูยากสักหน่อยนะคะ งานที่อาจจะเกินกำลังเกินตัว เป็นลาภผลที่คุณจะต้องได้มาพร้อมกับภาระหรือว่าความผูกข้อผูกมัดอะไรบางอย่าง บางคนก็เป็นเรื่องของโปรเจกต์งานก็ได้ค่ะ ที่ได้ค่าตอบแทนที่ดี แต่มันอาจจะต้องแลกมากับอุปสรรคหรือความยุ่งยากพอสมควร งานบางอย่างนะคะ ก็อาจจะต้องเหนื่อยก่อน ลงทุนก่อน จบงานแล้วถึงจะได้ค่าตอบแทน ไปเก็บเกี่ยวลาภผลกันในภายหลัง ถ้าเปรียบเทียบกับการทำการเกษตร ก็เหมือนกับการหว่านพืชหว่านเมล็ดค่ะ ไปเก็บเกี่ยวลาภผลในอนาคต อีกทั้งบางคนนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ติดที่ จะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปที่นั่นที่นี่พบปะผู้คนบ่อยมากขึ้น อีกทั้งยังคงต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวกับเพื่อนค่ะ เพื่อนอาจจะเข้าใจผิดนะคะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องของผลประโยชน์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าทำร่วมกับเพื่อน ระวังเพื่อนหักหลังค่ะ หรือไม่ก็จะหาช่องทางเล็กๆน้อยๆที่จะเอาเปรียบคุณ มีเพื่อนเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือว่าปรับทุกข์ก็ได้ การถูกเบียดเบียนมันเป็นไปได้หลายรูปแบบนะคะ หนักเบาแต่ละคนไม่เท่ากัน การช่วยเหลือในที่นี้ทำให้อยู่บนพื้นฐานของความพอดีค่ะ แล้วก็ไม่กลับมาส่งผลเสียให้กับคุณในภายหลังแค่นั้นเป็นพอ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปต้อนรับสงกรานต์สำหรับลัคนาราศีตุล ตั้งสติกันให้ดีค่ะ จัดลำดับแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ถูกต้อง อย่างที่บอกนะคะ ดาวพฤหัสเขาทิ้งทวนคุณให้คุณได้เห็นปัญหา ได้แก้ไขได้สะสางก่อนที่จะลุกลามบานปลาย จากที่เข้าใจผิดก็จะได้เข้าใจถูก มองในด้านที่ดีมันก็มีค่ะ อุปสรรคก็ต้องฝ่าฟันกันไปนะคะ ทุกคนเราล้วนแล้วแต่ต้องมีช่วงขาขึ้นแล้วก็ขาลงกันหมดทุกคน แค่ว่าใครนะคะจะเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์เก่าๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในปัจจุบันให้ได้มากที่สุด มากน้อยแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน เราหมายถึงวิธีการตั้งรับค่ะ สิ่งที่เราเตือนไปก็เพื่อไม่ให้คุณประมาทนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คุณกังวลล่วงหน้ากัน อยู่กับปัจจุบันกันนะคะ แล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหากันไป เราเป็นกำลังใจให้ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ค่ะ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ซึ่งก็น่าจะเป็นคลิปของการย้ายของดาวพฤหัสแล้ว ฝากติดตามกันด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ